สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Q Taymee นะครับโอ้ห่างหายไปนานเลย ยังไงกลับมาคลิปนี้สวัสดีปีใหม่ด้วยละกันนะครับพอดีไป เที่ยวพักผ่อนมาในช่วงปีใหม่ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยกลับมาติดค้างกันไว้นะครับ กับอีกหนึ่งคลิปที่หลายคนรออยู่ก็คือรีวิว iPhone XR ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง iPhone ที่ผมบอกเลยว่า คิวแนะนำมากกว่า iPhone เท็น เอส กับ เท็น เอส Max ซะอีกนะครับ แต่ว่ามีเหตุผลอะไรบ้างทำไมถึงสนับสนุนให้ซื้อ iPhone XR มากกว่า เท็น เอส กับ เท็น เอส Max นั้นต้องไปชมกันในคลิปนี้นะครับ กับคลิปรีวิว iPhone XR ครับ สเปคความแรงนั้นก็ใช้ชิปตัวเดียวกับ iPhone เท็น เอส นะครับ Apple เอ สิบสอง Bionic นั่นเองนะครับ จะมีลดลงมาก็คือ RAM ที่จาก สี่ มาเหลือ สาม แต่ก็ไม่ได้มีผลมากนะครับ ดีไซน์นั้นก็ ก็เป็น iPhone นะครับเอาพูดง่ายๆก็ค่อนข้างเหมือนกับ iPhone ตระกูล สิบ ที่ผ่านมานะครับ กระจกหน้าหลังครับไม่มีปุ่ม Home แล้วก็กล้อง หนึ่ง ตัว แล้วก็ตำแหน่งปุ่มทุกอย่างเลยก็อยู่ที่เดิมนะครับ จะไปต่างกันก็ตรงกรอบเครื่องครับที่เป็นอลูมิเนียมไม่ได้เงาวับเหมือนกับ เท็น เอส แล้ว ก็เรียกว่าจะดูหรูน้อยกว่า แต่หนึ่งสิ่งเลยที่ชอบในรุ่น XR มากๆก็คือสีนั่นเองครับ หลังจากที่ใช้สีซ้ำๆเดิมๆมานานดำขาวทอง รุ่นนี้มีให้เลือกถึง หก สีด้วยกัน และแต่ละสีก็ดูสนุกสนานและก็แปลกใหม่ครับ โดยเฉพาะสีที่ผมชอบมากและก็ซื้อมาก็คือส้มคอรัลครับ ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นมากนักสำหรับสีนี้ นอกจากนั้นก็มากับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ซึ่ง iPhone เท็น เอส เนี่ยจะมากับ ไอ พี หกแปด ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ หกเจ็ด เนี่ยก็ลงน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร สามสิบ นาทีครับ หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ซึ่งก็ยังรองรับ True Tone แล้วก็ Wide Color Gamut อยู่ แต่ไม่ได้รองรับ Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับสำหรับ XR ซึ่ง Apple เรียกชื่อว่า Liquid Retina ครับ หน้าจอเป็นหนึ่งอย่างเลยที่หลายคนกังวลแล้วก็ถามเข้ามาเยอะนะครับ ตั้งแต่เรื่องขอบดำที่หนาเลย อันนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ จึงไม่สามารถพับได้เหมือนกับจอ AMOLED ครับ ก็เลยเป็นที่มาของขอบดำที่เกิดขึ้น ช่วงแรกๆก็ต้องบอกว่าไม่ชินตาเหมือนกันนะครับ จากคนที่ใช้ iPhone เท็น แล้วก็ เท็น เอส Max มาแต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยก็เริ่มไม่ได้สนใจอะไรตรงขอบดำมาก และก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กวนใจขนาดนั้นนะครับ อีกเรื่องคือความละเอียดครับที่ แปด ร้อยยี่สิบแปด พี ซึ่งเป็น เอช ดี เท่านั้นครับ คนเลยเป็นห่วงเรื่องของความคมชัด ซึ่งณตอนแรกเลยที่หยิบมาเปรียบเทียบกับจอ เท็น เอส Max เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่พอใช้งานเรื่อยๆ ใช้แบบเดี่ยวๆ โดยไม่มีการเปรียบเทียบเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าด้อยกว่าเลยนะครับ ในการใช้งานประจำวัน ต้องบอกว่านี่เป็นจอ เอช ดี ที่น่าจะยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มาเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากที่เคยใช้จอ เอช ดี มานั้นก็จะเห็นเม็ดพิกเซลบ้างนะครับ แต่จอ แอล ซี ดี ของ iPhone XR นั้นไม่เห็นนะฮะ คมสุดๆเลย ถือว่าเป็นจอ เอช ดี ที่ยอดเยี่ยม ทรี ดี Touch ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่ถูกเอาออกจาก เท็น อาร์ นะครับ คุณก็จะไม่สามารถกดค้างหนักๆ เพื่อเรียกเมนูลัดออกมาจากแอปพลิเคชันได้แล้ว แต่ในส่วนของ Control Center ยังกดค้างทำงานได้เหมือนปกตินะครับ แต่เอาจริงๆผมเชื่อว่ามีคนไม่กี่คนหรอกที่ใช้ ทรี ดี Touch นะครับ และผมก็เชื่อว่ามีหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมี ทรี ดี Touch บน iPhone ครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้หน้าจอ แอล ซี ดี ที่ยอดเยี่ยมที่สุดจาก Apple นะครับ อย่าไปสนใจเรื่องของตัวเลขมากนะครับ สนใจจากการใช้งานจริงแล้วก็ตาที่เราได้สัมผัสจริงๆดีกว่านะครับ แต่สำหรับใครที่เน้นเรื่องของการชมคลิปหรือหนังที่เป็นไฟล์ เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็ Dolby Vision เนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ครับ ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่นะครับ เสียงอยู่ในขั้นดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเทียบกับ iPhone เท็น เอส กับ เท็น เอส Max แล้วเนี่ย เท็น เอส Max นี่เสียงจะดังแล้วก็มีมิติที่ดีกว่านะครับ แต่ก็อย่างที่บอกก็คือ เท็น อาร์ ก็ยังถือว่าดังแล้วก็ยังดีครับ เอาลองดูตัวอย่างดู
'Cause baby, everything you are. 'Cause baby, is everything I need. You're everything to me.
ในส่วนของกล้องก็สบายใจได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล้องตัวเดียวกับ เท็น เอส เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปทั่วๆไปออกมาจึงเหมือนกับ เท็น เอส เลย คุณภาพต่างๆก็เรียกว่าเทียบเท่าเลยนะครับ รวมไปถึงการทำงานของ Smart เอช ดี อาร์ ด้วย ที่หายไปก็คือเลนส์ซูมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการซูมต่างๆก็จะเป็นการซูมแบบดิจิตอลล้วนๆฮะ ซึ่งก็ทำให้คุณภาพของการซูมนั้นออกมาไม่ดีเท่าไหร่ และเนื่องจากไม่มีเลนส์ซูมที่สองนะครับ ก็เลยไม่สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอของสิ่งของธรรมดาทั่วไปได้นะครับ ถ่ายได้แต่บุคคลเท่านั้น ก็จะเป็นการเบลอโดยการใช้ซอฟต์แวร์ล้วนๆนะครับ แต่ก็มีข้อดีนะครับ ในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอของ iPhone XR นั้นไม่ต้องถอยไปไกลนะครับ เนื่องจากไม่ได้ใช้เลนส์ซูมในการถ่ายนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นจะสามารถถ่ายมุมปกติได้เลย แล้วก็ซอฟต์แวร์จะทำการเบลอหลังให้ครับ กล้องเซลฟี่ก็ตัวเดียวกันครับกับ เท็น เอส เช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ได้คุณภาพภาพเท่ากันเป๊ะเลย และก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอและปรับค่า F ได้ที่หลังเช่นเดียวกันครับ แบตเตอรี่ขนาด สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งมีขนาดที่เล็กกว่าของ iPhone เท็น เอส Max นะครับ แต่ต้องบอกว่า iPhone XR นั้นเป็น iPhone ที่แบตอึดที่สุดนะครับ อึดกว่า เท็น เอส Max อีก ก็ปกติก็อึดอยู่แล้ว อันนี้ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆเลยครับ และนี่ก็คือความแตกต่างของ iPhone XR นะครับ ที่downgrade ลงมาจาก iPhone เท็น เอส นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรมที่ลดลงมาเพียงแค่หนึ่งกิก แต่ความแรงของชิปนั้นเท่ากันนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลมาก หน้าจอคนละชนิดกันเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็เรียกว่าอาจจะไม่สีสันสดใสเท่ากับ อ่า AMOLED นะครับ แล้วก็ความละเอียดที่ลดลง แต่พูดถึงการใช้งานแล้ว ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ดีแถมยังได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า iPhone เท็น เอส ด้วยนะครับ iPhone เท็น เอส อยู่ที่ ห้าจุดแปด แต่ว่า iPhone XR เราได้หน้าจอ หกจุดหนึ่ง ครับ แถมขนาดของตัวเครื่องแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนั้นต้องบอกว่าพอดีมากๆนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง iPhone เท็น เอส ธรรมดากับ เท็น เอส Max เลยทีเดียว ส่วนตัวรู้สึกว่า เท็น เอส Max จะล้นมือไปสักนิดหนึ่ง พอเป็น XR ปุ๊บพอดีสุดๆครับและในส่วนของกล้องครับที่เหลือกล้องเพียงแค่ตัวเดียว แต่ก็มีข้อดีตรงที่สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า Portrait ได้ง่ายขึ้น ก็คือมันจะถ่ายแบบไม่ซูมนั่นเองนะครับ และก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับที่อึดที่สุดในบรรดา iPhone รุ่นใหม่ที่ออกมาเลย และ iPhone XR นะครับมากับราคาเริ่มต้นที่ความจุ หกสิบสี่ กิกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับซึ่งถ้าใครต้องการอัปเกรดไปใช้ iPhone เท็น เอส หกสิบสี่ กิกนะครับ เริ่มต้นต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ และนี่เป็นจุดที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ว่าเก็บ หนึ่งหมื่น บาทของคุณไว้ แล้วแนะนำให้ซื้อ iPhone XR มากกว่า iPhone เท็น เอส ครับ นอกจากคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินและต้องการ iPhone ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เสพติดเรียกว่าภาพขั้นสุดนะครับ ก็ต้องไปหน้าจอ AMOLED แล้วก็ความละเอียดที่ Full เอช ดี ของ iPhone เท็น เอส แล้วก็ เท็น เอส Max นั่นเองครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกล้องด้วย ใครที่ต้องการเลนส์ซูม และต้องการถ่าย Portrait แบบซูมได้ก็แนะนำให้ไป iPhone เท็น เอส เท็น เอส Max ครับ และนี่แหละครับกับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงสนับสนุนให้คุณผู้ชมซื้อ iPhone XR ตัวนี้มากกว่า เท็น เอส Max นะครับ พูดในเรื่องของความคุ้มค่าในส่วนต่างของราคา หนึ่งหมื่น บาทแล้วนั้น ตัวนี้ผมว่าใช้งานได้ดี ผมใช้งานมาประมาณ สอง เดือนเลย จริงๆใช้มากกว่า iPhone เท็น เอส Max ที่ผมมีอีกนะครับ มันมันรู้สึกลงตัวดีนะครับ ในเรื่องของขนาดตัวเครื่องที่มันพอดีมือไม่ได้ใหญ่ล้นมือจนเกินไป แล้วก็จอก็ไม่ได้เล็กขนาด iPhone เท็น เอส นะครับ แล้วก็เหตุผลทั้งหมดที่พูดมาผมว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อ iPhone หรืออยากใช้ iOS สักเครื่องหนึ่งนะครับ ก็แนะนำมากกว่าเพราะคุ้มกว่ากับ iPhone XR นั่นเองครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ติดตามกันมาหลายคลิปเลยขึ้นปีใหม่แล้ว สองพันสิบเก้า ก็มีความสุขมากๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวติดตามรีวิวอื่นๆที่จะตามมาอีกในปีนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามแล้วก็ Subscriber ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ก็อยากจะให้โดนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากที่สุดนั่นเองยังไงฝากติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคิวนั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้คิวขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ